โอเคเหลือ2คนนะเหลือ2คน
เหลือ เหลือประจัน ประจันมีศรีมโหสถ
มีบ้านสร้างนาดีสีมาโพดเข้ามาแล้ว
ประจัน ประจันศรีมโหสถ
เหลือประจันกับสีโมโพดนาดี
อาดีมาแล้ว
มาแล้วประจันกับสีโมสถ แต่ว่าเฉลิมทำได้ไหมเอ่ย
นี่มันเฉลิมอยู่นาดี
ม.ปลายครับผมอยู่ม.ปลาย
เอาเหรอ
อ๋อเข้าผิดเมื่อกี้อาจารย์
เข้าผิดโอเคไม่เป็นไร ประถมเข้ามาครบหรือยังครับตอนนี้เข้ามา3คนเอง
มีอำเภอบ้านสร้างอำเภอนาดีแล้วก็อำเภอศรีมโหสถนะคะ
ทุกคนอยู่ประถมใช่ไหมถ้าอยู่ม.ปลายออกนะ
สักครู่นะครับพอดีเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมจะเข้าไปใหม่ได้ไหมครับประทานโทษนะครับผม
หยิบ QR code นะครับ ชาญชัยนงค์ประจันตคามอันนั้นได้นะฮะ ชาญนรงค์ประจันตคาม เข้ามาแล้ว3คนนะเหลืออีก2คน4ใช่ไหม ครูแข่งอีกคน อ้าวประจันตคามออกไปแล้ว คุณครูช่วยดูนักศึกษาหน่อยนะครับคุณครูอาสา คุณครูอาสาแล้ว นี่ไงพี่เผื่อเวลาเป็นชั่วโมง
อืม เหลืออำเภอเดี๋ยวนะ
ยังไม่แข่งเกียรติที่หรอกเผื่อเวลาไปเป็นชั่วโมงพอแบบนี้แหละ
สีมโหสถนี่มีอยู่เนาะ นี่มีแค่เมืองกับกบิน
กระบีนเป็นไงบ้างเข้าได้ไหมไม่มีกระบีนเนาะ
กบินประถมไม่มีครับ
ค่ะ
ประจันตคาม เป็นไงบ้างฮะเข้าได้ไหม ประจันตคามอยู่ไหนเอ่ย
ประจันตคามกับอำเภอศรีมโหสถค่ะเข้าได้ไหมเอ่ย
ประจันตคามตอบครูหน่อยเร็ว
เขาเข้าไหมเนี่ย
ก็มีนะ
ไม่เงียบจัง
ประจันตคามเข้าไปแล้วทำไมไม่มีชื่อ ไม่ขึ้นชื่อ
ชานรงค์มาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเค เหลืออีก
ศรีมโหสถ
ศรีมโหสถเป็นไงบ้างครับ
ศรีมโหสถประถมไม่ส่งนะคะ
อ่า
โอเคครบ
ครบ สรุปสี่คนนะครับ พร้อมไหมเอ่ยอ่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะสี่คนนี้ ทุกคนพร้อมยัง พร้อมนะครูจะเริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม การแข่งขันสารานุกรมไทยระดับประถมศึกษานะครับ ข้อที่หนึ่ง เอาละ ในท้องฟ้าเราไม่เห็นดวงดาวในเวลาใด สามเหลี่ยมกลางวัน คางหมูกลางคืน กลางท้องนาหรือไม่มีข้อถูกครับ ตอบให้เร็วที่สุดนะ โอเค นะครับคำตอบได้มาหมดแล้วทุกคนตอบถูกหมดนะครับเดี๋ยวลองดูใครตอบไวกว่าที่สุด
อ่า
อ้าวนาดีนะครับจักรินนาดีนะครับชฎินตามมาติดๆนะครับ
จักรินค่ะ ต่อไปวชิรวิทย์นะคะลำดับที่สาม
ครับ อ่า โอเค โอเคครับข้อต่อไปไป นกชนิดใดมีปีกแต่บินไม่ได้นะครับสามเหลี่ยมนกฮูก นกข้าวแมว นกกระจอกเทศนกกีวีนกกระทาหรือนกเป็ดน้ำลองตอบดูนะครับ อ้าว
อ่า
เอาละตอบถูกคนนึงละ อ้าวชานรงค์ตอบถูกนะชานรงค์
อ่า อำเภอปาจันนะคะ
แซงขึ้นมานะครับ นะครับต่อไปนะฮะ ข้อที่3ต้นข้าวมีลักษณะคล้ายต้นอะไร ต้นไผ่ต้นหญ้าต้นอ้อยหรือต้นสนครับผม โอ้ทุกคนตอบถูกหมดนะครับ อ้าวยังไม่มีใครแซงใครนะครับนี่ ครับเอาละครับข้อต่อไปนะฮะ คำถามข้อที่4ชาวมานามักปลูกข้าวในฤดูใด ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนหรือฤดูใบไม้ผลินะครับ
อ่ามีตอบเข้ามาแล้วค่ะ
ตอบถูกตอบผิดหนึ่งนะ
อ๋อ มันจะเปิดไหมวะ ไม่มีโทรศัพท์อยู่เลย ปกติเพลงอื่นมันจะมีเสียง
อืม โอเคนะ
ไม่ค่ะคะแนนตอบได้ไหมคะแนนตอบผิด ดูคะแนน
มีคนตอบผิดนะครับ โอเค ไล่ตามขึ้นมาติดๆนะครับ ชานรงค์ยังไม่พลาดเลยนะว่าชานรงค์ได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยลองดูนะ ข้อต่อไปนะครับ คำถามข้อที่5สัตว์ที่มีปีกเหมือนนกชอบเดินมากกว่าบินคือสัตว์ชนิดใด สัตว์เลี้ยงมีปีกเหมือนนกชอบเดินมากกว่าบินคือสัตว์ชนิดใด โอ้ตอบถูกกัน ทุกคนเลยฮะโอเค ยังไม่มีใครแซงใครนะครับโอเคครับ อ้าวโอ้คะแนนเข้ากันแล้วชลินกับจักรินนะ คำถามข้อต่อไป ข้อใดไม่ใช่ชนิดของอาหารไทยนะครับอาหารคาวอาหารคลีนอาหารหวานอาหารว่างนะ เป็นคำถามที่คิดนานเว้นช่วงกันเลยทีเดียว เอาละ โอ้โหวชิรวิทย์ตอบถูกนะครับ เอาละเริ่มนักศึกษาเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว คำถามข้อต่อไป ข้อที่7นะครับ เราเรียกผู้คนที่อาศัยอยู่ ตามที่สูงบริเวณภูเขาทางภาคเหนือเรียกว่าอย่างไร ชาวเหนือ ชาวเขา ชาวเล หรือชาวไร่นะครับ ตอบถูก3ตอบผิด1นะฮะ ว่าแล้วต้องมีคนตอบชาวเหนือ นะครับ ชาญณรงค์ยังไม่พลาดเลยนะฮะ เก่งมากฮะ คำถามข้อที่8โลกมีลักษณะสันฐานอย่างไร ทรงกลมนะ โอเค คำถามข้อรองสุดท้ายนะครับ ข้อที่9การรับจ้างกรีดยางเป็นอาชีพหลักของภาคใดโอ้ตอบถูกหมดเลยทุกวันนี้ ยังอ่านโจทย์ไม่เสร็จเลย โอเค อ๋อจักรินตามไล่ตามฮะ คำถามในที่สุดก็มาถึง คำถามข้อสุดท้ายนะฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะ ต่อไปนะครับคำถามข้อสุดท้ายสำหรับประถมนะครับ สัตว์ใดเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทย สุนัข ช้าง พญานาค หรือครุฑครับ โอ้ โอเค เอาละที่3นะครับ ชลีนศรีมหาโพธิ์นะครับ จักรีนนาดี และอันดับที่1
อำเภอ
ชาญณรงค์ วัฒนคามนะครับ
นะคะค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวบ่ายสอง เราจะมา พบกันสี ประถม มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เดี๋ยว
ต่อเลยต่อเลย
อืม
ก่อนเลยเหรอ
ต่อ
อ่า
เปิดเพลงไปเลยเปิดเพลงคลอไปเลย
กำลังหาอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยว
ใช้ระบบไปก่อน
พี่ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ report ทำ report ก่อน
อ๋อ
ใคร อันนี้เข้ามาเขาเข้าที่อำเภอให้เขารายงานตัวชื่อนามสกุลให้หน่อยนะ
ค่ะ
ชื่อนามสกุลอำเภอ ชื่อนามสกุลอำเภอแล้วก็พอครบปุ๊บแล้วก็เขาแบบครบแล้วก็เริ่มเลย ต่อเลยมปลายก็เหมือนกัน
ครับ
คือทีนี้จะ test ระบบ test สัญญาณเข้าไปด้วยในตัว
ค่ะ
เดี๋ยวระบบ report เรียบร้อย